ปลูกทั้งสองท่านนี่แหละครับ ที่
บุกถึงที่ทั้งที
บอนี่ตั้งลงอยู่แล้ว ผมก็หิวคือกันล่ะ นะครับท่านแรกนะครับ ท่านนายก
นายกเจอกันหลายรอบ
และท่านกำนัน มีหอมกระเทียมฝากด้วยนะครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับมาทางนี้มานี่มานี่มา นี่ท่านผู้ใหญ่นั่นท่านมานะ มานี่มานี่มาท่านนาแปลงใหญ่จะมอบไปท่านผู้ว่าครับ ไป เจ้าพ่ออะไรเกียรติสุขของโลกจริงๆก็คือท่าน ทำนองหอไทยสงฆ์โดยเฉพาะเรื่องไก่ดีมากคือท่านพนม พรหมประเสริฐนะครับเราได้ไปขอความเมตตาจากท่านผู้ว่าอยู่เขาพูดเรื่องไก่ตีไก่ตีอยู่
คณะศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์และจากศูนย์ดี นะครับเป็นวิทยากรในครั้งนี้อบรมถึงปัญหาและแนวทางในการบริหารจัดการในระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 มกราคม
3 เม็ดอะไรพวกนี้มันอาจจะหิวแล้วตอนนี้นะครับก็ดีนะครับจะได้ดูท่านกำนันประกวดปีที่แล้วใช่ไหมท่านกำนันประกวดกำนันผู้ใหญ่บ้านยา ที่ได้มาเห็นนะครับและความตั้งใจจริงๆคนยางนี่ก็มาหลายรอบนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่า คือตอนนั้นเราไม่ได้คิดถึงความเสียหายจริงๆตัวตอซังเนี่ยมันเป็นอินไถ รถไถจะเอาราคาเพิ่มมันไถยากเหมือนกันสมัยก่อนอาจอยากจะให้ไถกลบได้ประมาณ1 ใน 3ของพื้นที่ เกษตร
ตอนนี้ ของท่านทำนอง ทัวร์นะครับผู้ว่านักบ้าน พ่นเลยครับรถพ่นปุ๋ย มาทางนี้ครับ มาตรงนี้ครับอยู่ฟังนี้ฟัง
ครับช่วงนี้คือ
มาทางนี้เลยข้ามมาฝั่งนี้
หลังเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็พยายามรณรงค์เรื่องไถกบตอซังนะครับอยากจะให้พี่น้องเกษตรกร
สีโต๊ะทางโน้นนะครับ น้ำสูบไม่ขึ้นเหรอ
โดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะครับก็คือเราไม่เผาเสร็จไม่เผาก็ให้ไถกบเพราะตอซังก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
เอาไว้สีโต๊ะ
ช่วยลดต้นทุนในส่วนของ ปุ๋ยที่จะใช้ในการ ปลูกพืชนะครับก็จะลดต้นทุนไปได้เยอะครับอันนี้บางทีพี่น้องไม่เข้าใจก็คิดว่าการเผาจะทำให้ ไถง่ายขึ้นเป็นการกำจัดศัตรูพืชอีกทางหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่นะครับ เรารณรงค์เพราะว่าตัวที่เราไถเผาไปนี่ส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลย ถ้าเราได้ไถกลบนี่เท่ากับเราได้ปรับปรุงดินนะครับ เพิ่มปุ๋ยเข้าไปในดินนะครับ ก็จะช่วยให้พี่น้องได้ลดต้นทุน จากที่เราต้องใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้เยอะนะครับ ฝากพี่น้องได้ช่วยกันไถกลบตอซังนะครับ แล้วก็อาจจะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เพิ่มเติม มีการเพิ่มไอ้ชีวภาพเข้ามาพ่นนะครับ เพื่อให้การย่อยสลายได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีก็โอเคก็ไถกลบได้เลยนะครับ ถ้ามีพวก วัสดุชีวภาพที่จะใช้ฉีดพ่น อันนี้ก็จะเพิ่มการย่อยสลายให้ไวขึ้นครับ